สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official นะคะ ขากลับบ้านกะแวะ มาให้อาหารปลา ไปให้ทางอันสะพานตรงพุ่นบ่ได้ มันร้อน มันร้อนมาก ก็เลยเอามาให้นี่ล่ะข้างกอไผ่ห่มๆนี่ล่ะ อยากกินก็มาเด้อลูกเอ้ย อึ๊บ เลี้ยงสู่ปลาเอาโลดละค่ะ แต่ส่วนใหญ่สิเป็นปลากินพืช อันเฮาอันปลาดุกสะบัดมาเด้บัดนี้ อยู่สระน้อยพุ่นน่ะ ปลาปลาดุกเพิ่นกะ ฝนตกเนาะ ไหลมาเด้บัดนี้ ข้ามมาตอนนี้ตัวบักใหญ่ปลาดุก มีแต่ตัวใหญ่ๆกอไผ่ตรงนี้ก็จะเป็นอินทผลัม มีหอดห้างนก โยนฟังนี่ก่อนฝั่งนี้ก็สิเป็นสระ มีผักเยอะแยะเลย มีผักกระเฉด ผักตบชวานิดหน่อย เมียแล้วเด้บัดทีนี้ลูกน้อง นี่บ่แม่นเจ้าของมาตัดดอกเด้อค่ะนี่ อันคน